ปอด ปอดทุกคนเลย
นะมันด่าโอ้แล้วมันด่านะ
เชื่อมนี้ล่ะยังกะ
อ๋อตัว
กดหลายๆเนาะบัดนี้เนาะ
ลายดีได้
เห็นบ่ป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
นี่เต็มถังเลย ปลาธรรมชาติ ปลาตัว ฮัลโหลทักทายสบายดีและสวัสดี FC สุขุทุกคนเด้อสบายดีในช่วงเที่ยงๆพี่น้อย ตอนเที่ยงนี่กะสาวสีกะ ไปกวนป่าอยู่พูนพี่น้องอยู่ห้วยเด้อพี่น้อย แต่ข้าเจ้าไปก่อนแล้วล่ะสาวสีไปตามหลังพี่น้อยสาวสีว่าสิไปตึกจิลุงพี่น้อย สาวสีถือตามหลังถือกระยางไปตามหลังคนนะชวนจิลุงกับพระน้ำรถข้าเจ้าไปก่อนแล้วล่ะ สีกะตอนนี้กะย่างไปทุกคนเลยแต่มื้อนี้ก็แดดแห้งพี่น้อย42 องศาพี่น้อยมื้อนี้นะ หลังจากแล้วสงกรานต์แล้วแล้วก็ ไปหาอยู่หากินคือเก่าเนาะพี่น้อง ไปติดตามรับชมสาวสีเลยได้ ว่ามันสิมามีหมายมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้สาวสีก็มาห้องรถไถละลุงสาวสีก็เข้าป่าไปนี่เลยทุกคน <laughs> เข้าป่าเป็นรถไถเลยเดี๋ยวสาวสีแบะเอาจิลุงก็มาเอาถ้วยได้ทุกคนเลย วงจิลุงกันก่อน ไปทำเขาก่อนมีปากหรือเปล่า เอาหุ่นจักไล่ละ เอาหุ่นจักไล่ละ ยัง
ไม่ธดาเชื่อกูมานำที่นี่นะ
เฮ้อ
สองคนตามหลังเดมาไปปีเดียงที่นะ
<laughs>
เฮ้ยแม่ถึงว่าเดี๋ยวพวกเยอะจะเห็นไหน
เออ เชื่อ อ๋อ หากระไปสี่ห้าตัวทุกคนเลย จะลาปักเลือดอ้อใช่ไง เป็นเลย
นี่ลงนี่ป่าเป็นหมู่
มันไปฟ้านี้แล้วบ่ ไปแล้วบ่ฟ้าพี่มันไปฟ้าพี่แล้วบ่ยัง
เป็นหมู่ไปท่านะ ตามนี้ครับ
ยังไม่เลยตกคอย ว้ายอมกัน แน่มีทื่อ นี่พี่น้องสาวซีก็ย่าแล้วได้ตึกกิลุงมวยยอแล้วมีทื่อไม่ใช่พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันมีหมานนะมันนี่ ปลาแห่เขา เก็บปลาแห่เขาพี่น้องไอ้บ้านนี่ ลงกับปิงลายขนาด ปลาสะแงงทุกคนเลย ได้ละ ปลากระโบะ ปู้อันนั้นนะ มันจะไปนะนะอยู่แยงนะ
มีห้าเดี๋ยวว่า
เกาะแกะเกาะแกะอยู่นะ
เด้อ
โอ้ อึบ
ห้องนี้เราไปทำปลายอ่ะนะ
ไปยังไง
อืม โยนเลยกินโยนเลย
ไปจะแง่งหน่อย
ไม่ก็จะน้อย ใหญ่ยังไง
ทีมหนึ่งก็อยู่ทางปูนแล้วพี่น้องเอ้ยบักหลายๆคนยังอยู่ผู้
ก็ ปลาใหญ่ยังเลิกนะ
ปอทุกคนในละป่านะ มันเยอะ มันกังแยง เขากัดแยงตันมัน ปุด ปากโบใหญ่ ปอตัว นี่ทุกคน ไปสีมอยอจีลุงมีมาน ไปเชื่อมไปให้รุ่นบ่อย ไปให้รุ่น โอ้วันเดียวก็ได้หลายตรงน้อยเนาะ แต่มันมาค้างอยู่นี่ตัวเดียวสมอยเว็บ
เรื่องควายเอาไปนะ ควายเอาไปนะ
เก็บปลาเชิญกระยังก่อน
เอาไม่ลงมุงนั่นนะไอ้ตีนนะ
ย่างเลยท่านลงเก็บ ปลาก่อน ปลาเชือกยังก่อน อย่าตึกเลยจะลุงไม่ทื่อย่อไม่ทื่อ เป็นยัง
นั่น
ฮันดอกอีกแล้ว หางเองแล้วบัดนี้
บ่ได้
เนี่ย ปลาแห้งรุ่นของแซ่บเลย
มีกลางเนาะ
มันนี่มีก้างปลานะ มีก้างแค่จะรู้จะลังมันน้อยๆนึงเนาะ อันนี้ก้างน้อยคือปลาอื่น เนื้อมันก็แซ่บคือว่า แซ่บกามู <laughs> ทำนำ
มีบ่
เขาทำเนาะ
เอาตีนมันเอาไว้หรือเปล่า เอาไว้ พุทธได้ ดำ
ได้แล้วบ่มี ไปยังไง
มีออกก็ได้ แม่นว่าหูมาบอกกัน
เคยรถ
น้ำหรือเทิน ออกแล้วออกมีแห้ง
นำพอดีกระเทิน อุ้มมันแล้วบ่ ให้เบิ่งก่อน ก็เห็นยุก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 
อ๋อเนาะ มันจะพอแล้วก็เนาะ น่าจะพอ
โอ้จ้ามป่าไปทั้งเทิงพี่นี่ ตัว นะ จ้ามป่าสามจ้าม จ้ามป่าแซ่บรถนี่ เป็นเพย บ่ นั่นนะ ลายบ่เคน สิเลยแยงเชื่อจ้ะ หันบ่ ปลาตองท้องลาย
นี่จี้ก็ได้เฮ้ย ก็ได้
มันเตะแล้วเอาจะเข้าอยู่ไปก่อน
ว้าดอ เพิ่มสับปะคอก็ดอนี่
เผาจน <laughs> เป็นก้อนมี มีท่านอย่าเมื่อเราค่อยจะมากินลุงไหม
จะแล้วเมื่อจะลุงจะชอบมาจะลุง
ได้เขากินไปเลยโย
มามามา
มา นี่ แม่เรากินก้อนเลยซ้ำบ่
ปันทุนก้อนบ่ ปันทุนก้อนบ่
ซ้ำบ่เท่าได้
มาดิ ไม่มากเขาจะโจกจะเม็ดรีพื้นไม่ไหวเลย
มันน้ำลังมืดได้
ท่านควายท่านเมื่อกี้นะ
คือจีนมาขายเคิงมาแล้วเจอ เอาน้ำหวานมากิน เอาน้ำแข็งมากิน
เอากินกิน
มาเพิ่ม
เดียวนะเอา
ขี่รถมาบ่
ย่างมาแต่
ย่างมา
มันเลยเพื่อดีอยู่นี่
น้ำมากระทำบ่
บ่ยันน้ำกินละ
เดี๋ยวหลังเด้อ
อันนั้นไม่ยันน้ำกระลำเดี๋ยวค่อยมีแนวลงมาเย็นคักเนาะเบิ่งตีนเย็นเด้อนะ กดยืนบ่แบบนั้นนะ ทีเลยยืน เปิดกดกีตาร์กับเด็กเด็กฮักกรอเย็นแล้วบ่ ถือว่าพอยืนเย็นประคอแล้วกระกระดอเห็นตัวติงแบบแบบแบบ
กินนะ
ปลาตัว เอาปลามาเชื่อน้ำแข็งบ่บัดนี้ ยามมันหนาวเนาะ
เนี่ยนะ เบิ่งนะ
โอ้เล่นเข้มมือเนาะ
น้ำแข็งเครื่องถังนะ
เข้มมือได้นะนี่ปะนี้ เพิ่งนะ ต้องบอก นี่
เด้อ
ปลาตัวนี้นั่น
นั่นก็ยังก็มีเอามาเชื่อใช่ไหมเนาะ
มาเชื่อมเดียวหลักยังกะ
น้ำพุ ตัว
กดขึ้นอันนั้นก็เอาแล้วมันก็
หลายอยู่ด้วยเนาะ
เชื่อกบนะ
เด้อแค่นี้นะ
เออ
เอาเชือกคองตั้งห้า
เชื่อตานี่เชื่อตานี่
ในคลองอีกปอตัว
เป็นปลาดุกป่านั่นก็
เรื่องยังนะผู้ยังนะ
น้ำแข็งเชื่อกัน
ที่น้ำแข็งเชื่อ
ดูพู
นะงอมนะนั่น
ก็ไหลเธอแล้ว
บักหลายๆเนาะบัดนี้เนาะ
หลายดีได้
เห็นบ่ป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
นี่เต็มถังเลย ปลาธรรมชาติ มันแซ่บเลยปลาธรรมชาติเลยมันกับมัน ปลาเฮรุ่นหิ้งแซ่บเลยเนาะปลาเนาะนี่
นี่นะ ปลาเสื่อมพี่น้องเอ้ยบางบ้านก็ว่าปลาเหี่ยวลุ้น
หิ้งแซ่บ ปลาเสื่อม
อันนี้กับมันเยอะกับเพิ่นว่าปลาเพิ่นปลาสูด
มันอย่างน้อยกับ
แทนที่ก็ว่าปลาผีแต้มเนี่ยมันดำๆนี่ก็เอิ้นว่าแต้ม
ปีแต้ม ปลาปีแต้ม
ผีแต้มมันจักมันเป็นเรื่องธรรมชาติมัน
จะมันเป็นป่าไปเลยกันแน่ติ
น้ำแข็งเทลงไปบัดนี้เห็นบ่เย็นจอยๆปลาก็มีเนาบัดนี้
เห็นจะจ้อย ปลาก็สดแล้วเลยไป ปลาสดๆเลย
เอาเด้อง่องพี่น้องเอ้ยเด้อง่องเชื่อนี่
แนวเลือเดือง่อย
น้ำแข็ง
อันผู้ไทยยังมีจักอะเดืององ
งามเลยเนาะ
เดืององ
ปิดแต่ได้บัดนี้ได้
น้ำแข็ง
อย่ามาเฮแก้ไปแล้วกินเลยเฮ้ย แก้ไปก็ได้ เอาเฮเข้าไปปะ
เก้ไปอันนั้น
ทุกคนเลยยอแยงนะบาดนี้ พอเดียวยอแยงเลย
โอ้ย
ฮันฮันฮัน เดินไปแล้ว
จับเลย
เพื่อนเนี่ยเชื่อเลย
เอาทางมา ตึ๊บ นี่บ่เฮ้ย
ดอง
นะเอาเพื่อตำก็โดนนะ
ก็ดองเห็ดคือเชื่อทั้งพุ่นนะ
ตัวเก่าดองชื่อคือลาย
<laughs> <laughs> ปลาคอไปใช่แล้วปลาคอโต้จำแฮนไปใช่แล้ว
บีมี่บีมี่บีมี่
ดองปงปงเราได้
มีตะบากระบอก
เยอะปะโหเลย
มีตะบากระบอก
ปลากระบอกอันปลาคอกันเนาะ ปลาตะ
ได้
ปลาทุกคนเลย
มาแล้วขายหน่อย
กำลัง
บ่คักกันเนียงมันหอมเนาะ
แต่แม่เขาทับตึ๊บๆนี่เห็นได้นี่นะ
ใช่แยงนะ ใช่แยงนะ
เชื่อนะตามัน
เออ
แยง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 ขาวนะเฮ้ย
มองก็ได้ตักว่ามีขายออก
ไอ้ห้องตักแยงเขาเลย
อันนี้เอามันเป็นอันนั้นเด้อ
นี่นะนี่ก็เห็นบ่ปากโบกนะ
เดี๋ยวมันจะไปปากเต้
อะไรใช่ไหม ขนาด
เนี่ยมันดับ
ขนาด
โตได้เป็นดายเลยตัวนี้นี่บอก ฮะ คักก็ได้เป็นดายนะ
เยอะนะไป
ตัวเด็ดแรกตัวเด็ดแรกนี่โน่ เห็นด็อกเตอร์เขาคักกันแล้วแหละนี่
พี่บริเซลนะ
ตีบรถอยู่ตรงนั้นเว้ยกับรถ
นะมันดาโอ้แล้วมันดานะ ปลาเพื่อนนะเฮ้ย ปลาก้าบ่นะ
ตัวใหญ่จะได้ตรงนี้นี่นะ
ได้บุคคลนึงนี่นะ
ป่าธรรมชาติทุกคนเอ้ย
ทำได้สิลูกนี่จำนี่แล้วก็ไปมือรถกินแช่โน่
ตัวชำแหนนี่
มาเลยดอกปุ่นปันปัน
ย่านะปลาขอนะก็ได้กินนี่นะ อันปลากระบอกนี่นะ
เลิกเลยบ่
มีมีดที่มีปีนี้
ปลากระบอกนะบ่
อยู่พุ่นนะ
นี่ปลากระบอก
ปีแล้วคือมีเนาะ
มีเห็นบ่
จุดหนึ่งโกบง่าทุกคนเลย หนักคึกๆเลย เดี๋ยวสิไปเอาเงินก่อน แต่สิญาติตึกจิลุงเลย แต่ละคนมันก็เงินแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วบอกกัน <laughs> หนาวละ <laughs> ปลามอนในหนาวแล้วบอกแล้วบอกมัน
ยังได้
ยัง
ว่ามีมักหนาวไปเลย
มีมักหนาวเลิกคนตุยเนาะ นี่ทุกคน นี่จะสีไข่เขาเบิ่งก่อน เปิดเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเลยก็ไปแต่เงี้ยจะบุตรพลี
นะ ยังเลยลอยหนึงปลานะ ปลาตัวมีแต่ปลาแซ่บๆทั้งนั้นนะพี่น้องปลาธรรมชาตินะ ชื่อทางแข็งไว้ ชื่ออยู่คลองกับพี่น้อย
ตัวนี้มันตัวนี้บ่มีนะ
เต็มคลองปลาตัวจนได้งงง่าอันนี้นะ
จับไปจอมันนะ จับจอมันเบิ่งนะ
ปันเดียวจะพูด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11คนบ่
ไปป่า เอามันเป็นแหบแล้วก็นี่
มารถเลยทุกคนเลย ปั่นปั่นก็ปั่นอยู่นี่นะ มาเพิ่มมัน
นี่เท่แล้วนะก็ได้
ปลาตัว
นั่นก็ว่าบีลายเนาะเฮ้ยซับเลิกป่าบางหนึ่ง
ถ่ายแม่ มันก็หดดู
แม่นตัวนี้บ่ตำแหนะ
ได้หลายเลยเนาะ
โอ้ยเฮา
บ่ใหญ่กัน
เลือกปลากระบอก
นี่บ่เส้นปั่นนะบ่
เออ
เส้นปั่นเนาะไอ้เนาะ
เฮ็ดกูเฮ็ดกูเลิก
เลอะตัวใหญ่ไปก่อนเนาะ
เออเลิกปลากระบอกตัวปลากระบอกเฮ้ย
เลอะปลากระบอกแล้วก็ปั่นเป็นพูดเป็นพูดเนาะ
เออ อันนี้ก็เลิกตั้งให้ตั้งห้า
หอยอยู่ห้าบ่อยปันนะหอยนะ
โอ้เจ็ด เลิกตั้งปลากระบอกเอาระยะนะ
บ่เสียบัดนี้
ปลา ปลากระตั้งห้า ปลาตั้งห้าปลากระบอกตั้งห้า
เอาแต่ปลากระบอกบ่
เออมันยังได้
ปลากุลาม
เออ สบายเนี่ย เลือกแต่ปลากระบอกนี่เนาะในปลานี่มันแซ่บนี่
เต้นได้กินน้ำเย็นโน้มันมีแห้ง
เนาะ ละมาแล้วมาปั่น เชื่อปลากระบอกนะเฮ้ย นี่นะ
<laughs>
ใครกันก็ได้
ยาอย่างต้องย่องมาจากในท่าเราไปโกนของเขาอย่าจง
เออ
ปลาคุยล่าง
เออปลากระบอกแหละ
นี่อย่าว่าแต่เจ้
เออปลากระบอกได้มาแล้ว
ขั้นตอนปั่นทุกคนเลย11พูดบ่
ไม่นั่น
ปลาตัว
ช่วงนั้นมันสุดท้ายปั่นโซ่โคตรเลย
เอาบ้าน ทำคูแล้วก็เจ้ากระลำแต่พี่ไปพูโลดปลากระบอกนะ
บอกมันว่าแล้ว
เมื่อไรปลากระบอกได้
ได้ปากบอกได้ นอนได้
ไป
ปกติมีเฮือมันบ่เฮ้ย
โดนมาเอามีมาเอา โดนมาเอามีมาเอา
ตัวเล็กตัวนั้นนี่
คือนี่บ่ ได้ปรากฏ
ปลาอันนี้ก็มีเป็นบ่ปลาพวกปลาขาวไปเลยเป็นคือเดียวเนาะ
โอ้ยเป็นหมด
เป็นปลาปุกมันจะจาง
หากว่าปรากฏมี
บันแล้วได้ทุกคนเลย
เอาเขาพูดทุกข้างได้ไหน
เอาม่อนเอาพูดตรงข้างบ่ม่อนบ่
บ่ได้เมียต้นข้าง เจ้าไปปั่น
<laughs> อย่ามาพูดเลยหลายแล้วดีละอีอะอะไร
เนี่ย
อีละอีอะเลยแหละ
จำเดียวเมิด
สำเดียวเม็ด กูปั่นกับแชมป์พอแห้งแล้วเนาะ
โยยันหมูเมื่อพัด
<laughs> เอาไหมเทศเอาไหม
เพื่อไปเอาพวกนี้นะเอาเอานะ
เอาไหม เลยลายเอาแล้วนะ
โอ้นี่ใครได้พออยู่พอกินพอได้ปลาลูกปลาแม่แล้ว
ใช่ได้
ลืมไปว่านี่
ลืมไปว่า
โอ้ลืมไปว่าชื่อเจเงินชื่อ
ปั่นไม่ได้
ว่านี่ก็
ได้
มวยก็มวย
ปลามาดู
เงินเจ
ดาดปลาลูกปลาแม่ก็ดีล่ะ
เอาแล้วบ่น้ำมันน่ะ
เลยเนาะ
ไม่ได้เลอะเลยได้เฮานะ
เอ้าแต่เบิ่ง
เออบูเลอะเฮอแล้วเฮานะ
กองชุดล้ออัน กองชุดล้อกองชุดล้อ <laughs> ทิปพ่อทิปหลายๆเด้ เด้
บ่ได้ขี้เยอะเลย
ป่าจิลุงเงินสาวซีกะได้ชำนี้เลยทุกคนเลยตอนนั้นท่ายผัดมีม่านได้ทุกคนนะ มันยาท่ายผัดมานนี่ ได้ชำนี้แล้วป่าจิลุงสาวซีกะนี่ ได้ปีงหนึ่งบ่ได้ได้ปีงใหญ่หนึ่งบ่ได้ป่าจิลุงก็ได้ มันมายางมาทุกคนเลยมันเมื่อขี่รถไถนำกับเจ้านะ แดดหอน
ยกสูงมา
นี่ทุกคนเฮาก็มาเอาเทินเลยที่รอเป็นท่อ
อืม
ได้หลายอยู่เลย
เติบเติบ
อ๋อเลอะอัน ปากกระบอกมานี่ เลอะปากกระบอกเฮ็ดอัน ช่วยจุก็แต่ว่าไม่มีผัก เฮ็ดนั่นเลย ปิ้งก็แซ่บเลย ปิ้ง นี่ปากกระบอกถือจิดุ้งไว้ละตัวนี้ รีบจนหัวมุนเลย
น้อยมันบ่ได้
หญ้านะนี่ถุงนี้คือหญ้าทุกคนเลย อันนี้เฮาอันเลอะเป็นแช่ตู้เย็นอันนี้มือหญ้า ส่วนนี้เฮาจะเฮ็ดกินเฮาจะเฮ็ดกินแนวเริ่มวันนี้นะ
หลับสูตร
รับสดบ่
หลับสูตรก็ได้หลับจำก็ได้แล้วแต่
ตอนนี้ก็ชุรอเพิ่นนั่นซอกเก็ดแล้วแล้วเด้ ก็สิได้ตัดหูใส่ขี้มานะ
ทำมันจะเละละ
เดี๋ยวแล้วแม่เลิก แม่วอดเจ้า สามคน พอไปละเล่นของรถ อันเดียวไปอันเดียวมาถึงกู้กู้กู้กันมานึ่งกันนะ ทำเฮ้ยว่ะเสียงลมเสียงฝนว่ะ หลังจากเอาล้างสะอาดสะอาดแล้วนะทุกคนแล้วก็ ชุรอยมันก็ ไปซอยทุกคนเลย ซอยแล้วก็ไปขายมะแดงนะ บางท่าเขาสุกซอยก็งมท่า หมูจิคือ
น้ำก่อน เลยเด้อ โอ้ย
แมนบอกก่อนมันนี่นะ อยากซอยแล้วแล้วเนาะทุกคนแล้วก็ชุมเฮาก็สิไปหาทางมดแดงทุกคนเลย คัน คันนั้น แหนมดแดงนะ เห็นบ่ ท่านผู้ชมกะ เออ
ไข่ไข่ไข่
ไข่บ่ป้า
เป็น
มันอ้างเดียวพอ มันมีแต่แมรี่มันหนึ่งเม็ด นางน้อยนะคะนะ ลายไปนะปุ๊ นะ แดงฉลาดฉลาดอยู่ปุ๊
เห็นบ่ แม่น้ำทั้งหมด พอบ่
มันชมก็อึดเลย
โอ้ยแม่
แมรี่หนึ่งเม็ด ชิมพี่น้อย จะรอชิมบ่
ชิมความส้มก่อน
ชิมความส้ม
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วก็มือ พอ ชูรสนะอาบน้ำแล้วล่ะแต่ชาชีไม่ใช่อาบน้ำทุกคนเลย <laughs> ชาชี มานั่งที่เสื้อหม้อ จากปั้นน้ำกะทิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาคาง พ่อวันนั้นจำนี้นะ ย่างโหมก่อนทุกคนเลย โหมกระชุกเลยทุกคนเลย เอาสีฟักเอาโหมมัน ขั้นตอนปรุงให้ทุกคนในบัดนี้ น้ำกะทิเขาก็เย็นแล้ว เกลือ เครื่องห่อ พริก ลาบสดป่าทุกคนเลย แต่ปีนี้มันท่านกินลาบสดจ้าเธอพี่น้อย ปีนี้เนี่ย มื้อแรกเลยที่ได้กินมื้อนี้นะ มีแต่เฮ็ดซอยจุซอยจ้ำแต่ละเธอ แกงไปจังซั่นล่ะ แต่มื้อนี้ เฮ็ดลาบสดทุกคนเลย
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวซิม ซิมเป็นคนแรกก่อน พอเดียว
บ่มีพอป่าบ่
พอป่า แซ่บละ ตักมันโค้ให้ก่อนสปาก่อนทุกคน เขาว่า
เสิร์ฟ บ่
ผัดเลยได้ทุกคนเลย
ตัวเดียวบ่หรือสอง
สองอันตัวเดียว สองทั้งถ้วยสูงนี่ ว้าทุกคนเลย มามาทุกคน กินข้าวแรงแต่แวนแต่เว้นทุกคนเลยมื้อนี้แต่เว้นแดงกินข้าวแรงเลย <laughs> กินข้าวแรงอันแต่เว้นแดงกินข้าวแรงวอพัดเลย ข้าวแรงแกงฮอนมื้อนี้ ข้าวก็ฮอนพี่น้อย ลาบสดป่าอันนี้อันชุกไอ้ก่อนนะชุก
ชุกเบิดนะ
ชุก นี่ผัดอุไม้ไอ้ก่อน ของโปรดไว้ก่อน
มักกินปะนะ
มากินมันนะ เอาเลย
ชอบมาก
ชอบมาก บอไทยก็เป็น ก้าแม่ได้บอไทยก็ ผักกาดมา อยู่ฟัดฟัด ขอซาขอซา ให้มันนั่นกินเมื่อเช้า ลงมึงแต่เช้า ดูชิน โอเคทุกคน ฉันรู้กินนี่กับสาวซีก็กินข้าวกินน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วก็พอดีตะเว้นตกพอดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่ากินข้าวตะเวนตะเว้นเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะก็ สบายพี่น้องกินข้าวแล้วตะเวนตะเว้นเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้เนาะคลิปหน้าพอดีไหมขอบคุณผู้ติดตามรับชมตลอดมาเด้อทุกคน พบกันในคลิปหน้าพี่น้องไปละบ๊ายบาย